สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังพระคำให้ชีวิตด้วยกันวันนี้ผมก็นำหนังสือเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายจิตวิญญาณของท่านอาจารย์ฮัดสันเทเลอร์นำมาอ่านกับท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่น่าสนใจในด้านจิตวิญญาณทีเดียว นะครับนะแล้วก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าได้รับกำลังใจแล้วก็มีประสบการณ์หลายอย่างของท่านที่เป็นที่ท้าทายเราเพื่อเราจะพัฒนาชีวิตคริสเตียนของเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณกนกบรรณสารครับที่อนุญาตให้เรานำมาอ่านกับท่านผู้ฟังหวังว่าจะเป็นพระพรแก่กันและกันนะครับนี่เป็นหนังสือเล่มหนึ่งครับที่ต้องมีเวลาอ่านเองส่วนตัวทบทวนหลังจากฟังแล้วรู้สึกชอบนะครับหามาอ่านแล้วก็ทบทวนไตร่ตรองตัวเองนะครับ พี่น้องครับครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้มีโอกาสดูกันก็คือฮัดสันเทเลอร์กับ คุณเจนนี่ได้เดินทางกลับไปเริ่มงานที่อังกฤษใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้งสองท่านก็ร่วมกันรับใช้อย่างดีแต่ว่าฮัดสันเทเลอร์ก็มาป่วยนะครับนะนะแล้วก็รู้สึกว่า ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำพาให้เงินสำหรับการขยายงานนะในอีกเก้าจังหวัดนะไปทางตะวันตกเนี่ยก็มีแล้วนะครับนะแต่ว่าการงานยังเป็นยังไงท่านก็มาป่วยซะก่อนนะครับนะแล้วก็การตอบคำอธิษฐานของพระเจ้าที่ส่งเงินมาเพื่อท่านก็กลายเป็นยาชูกำลังอันวิเศษไม่ช้าท่านก็หายนะครับนะนะแล้วก็ท่านก็เริ่มทำงานนะครับที่ชินเกียงนะครับก็ปรากฏว่ามิชลีก็ทำงานเกิดผลที่หน่วยประกาศต่างๆก็เกิดผลกันหมดเลยท่านก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับนะนะก็ท่านก็เริ่มออกสำรวจนะครับนะทาง ลูกขึ้นไปที่ลุ่มน้ำแยงซีเพื่อที่จะเตรียมตัวในการตั้งศูนย์ที่จะไปทางตะวันตกนะครับแต่ว่า ท่านก็ได้ข่าวจากอังกฤษนะครับนะว่าคุณเอมิลี่เนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนรักแล้วก็เป็นคนที่ช่วยดูแลลูกของท่านเนี่ยป่วยแล้วก็ป่วยหนักแล้วก็ไม่มีทางที่จะรักษาให้หายนะครับนะนะแล้วก็ท่านก็ห่วงมากแล้วก็ภาวะด้านการเงินต่างๆก็ยังไม่ มีมากพอนะครับนะก็เป็นภาระหนักท่านก็เขียนจดหมายไปนะครับบอกคุณเอมิลี่ว่า เมื่อท่านจัดการงานต่างๆที่นี่เสร็จเราจะรีบกลับไปทางอังกฤษทันทีนะครับนะแล้วก็ ท่านก็ได้แบ่งปันให้กับเพื่อนคนหนึ่งนะครับบอกว่าท่านไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็ตรวจสอบสมุดบัญชีพบว่าเราต้องการจำนวนเงินอีกมากเลยนะครับนะก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอย่างไรถ้าเราแบกภาระนี้ก็แบกคนเดียวไม่ไหวแต่เมื่อฝากไว้กับพระเจ้าพระเจ้าทรงจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะ นะเมื่อเอ่อ ท่านได้รับจดหมายจากมิสเตอร์ มิลเลอร์นะครับนะก็พร้อมกับส่งเงินมาให้สามร้อยกว่าปอนด์ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับนะนะก็สามารถที่จะจัดการเตรียมงานต่างๆเหล่านี้ท่านกับมิสเตอร์จัชก็ขึ้นไปสำรวจแล้วก็กลับมาวางแผนการต่างๆแล้วก็มอบหมายให้งานให้มิสเตอร์จัชเป็นคนช่วยดูแลต่อนะครับแล้วก็รีบเดินทางกลับไปที่ ประเทศอังกฤษนะครับนะนะเมื่อฮัดสันมอบหมายงานบุกเบิกภาคตะวันตกให้ไว้กับมิสเตอร์จัชเสร็จเขากับเจนนี่ก็เดินทางกลับประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งแต่พอไปถึงฮัดสันยิ่งรู้สึกเศร้าเสียใจอย่างยิ่งเพราะเอมิลี่สหายที่ซื่อสัตย์อย่างที่สุดนั้นได้จากไปแล้ว บ้านที่ถนนพายแลนด์ว่างเปล่าลูกๆต่างแยกกันไปอยู่ตามบ้านญาติบ้างบ้านเพื่อนของเอ่อพวกเขาบ้างงานของคณะก็ชะงักงันไปไม่มีแม้แต่การประชุมอธิษฐานประจำสัปดาห์ซึ่งมิสเอมิลี่เป็นคนนำการประชุมอยู่เสมอ งานในอังกฤษดูซบเซาไปเหมือนที่เคยเป็นที่ประเทศจีนเมื่อท่านฮัดสันเทเลอร์กลับไปใหม่ๆนะครับสำหรับตัวฮัดสันเองก็ดูเหมือนว่าเป็นช่วงตกต่ำที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาข้างหน้ายังมีอีกมากมายที่ท่านแบกภาระแล้วก็พระเจ้าทรงนำพาท่านและก็สัตย์ซื่อนำในทุกสิ่งอย่างอัศจรรย์จริงๆ พี่น้องครับหลังจากนั้นภายในหนึ่งหรือสองสัปดาห์เมื่อถึงที่อังกฤษนะครับนับนับตั้งแต่มาถึงที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่งฮัดสันก็พบว่าเอ๊ะที่ แขนเนี่ยกับที่ขาเนี่ยก็รู้สึกชานะครับแล้วก็จากการผลวินิจฉัยของแพทย์เนี่ยก็พบครับว่ากระดูกสันหลังของท่านถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นกับท่านขณะที่เดินทางไปในลุ่มลำน้ำแยงซีกับมิสเตอร์จัช ตอนนั้นท่านล้มลื่นล้มแถวสะพานลงเรืออย่างจังนะครับนะข้อเท้าแพลงกระดูกสันหลังถูกยุดบิดเบี้ยวนะครับนะโอ้เป็นเรื่องน่าตกใจมากและเดินไม่ได้อยู่พักหนึ่งสุดท้าย ฮัดสันก็ยอมสู้ทนต่อความเจ็บป่วยจนในที่สุดก็ค่อยๆสามารถเดินได้ หมอสั่งให้ฮัดสันนอนนิ่งๆ ห้ามกระดุกกระดิกและไม่ให้ความหวังว่าเขาจะลุกขึ้นยืนหรือเดินได้อีกหรือเปล่านะครับเมื่อไม่มีทางเลือกเขาจึงนอนเฉยๆอยู่บนห้องชั้นบน ทั้งที่รู้ว่ามีงานอยู่เต็มมือแม้โลกของเขาถูกจำกัดลงแค่บนเตียงนอนแต่จิตใจของเขาก็โลดแล่นไปไกลลิบเพราะว่าที่ผนังที่ปลายเตียงนะครับเขาติดแผนที่ประเทศจีนอันแผ่นใหญ่ไว้เลยทีเดียว อาการอัมพาตของเขายิ่งรุนแรงมากขึ้นจนเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้มากเท่าไหร่ เวลาจะพลิกตัวก็ต้องใช้เชือกที่แขวนลงมาจากข้าง เพดานนะครับนะดึงตัวท่านแรกๆเขาพอจะเขียนหนังสือได้บ้างแต่ตอนนี้แม้แต่จับปากกาก็ทำไม่ได้ ต้นปี หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะครับนะสำนักพิมพ์คริสเตียนแห่งนั้นนำบทความเรื่องคำวิงวอนขอพระเจ้า คำวิงวอนอธิษฐานเพื่อ ประชาชนชาวจีน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนที่ฮัดสันเคยเขียนไว้มาตีพิมพ์ เขาอธิบายถึง เก้า จังหวัดที่ยังไม่เคยได้ยินพระกิตติคุณอย่างย่อๆ ชี้แจงถึงเป้าหมายของคณะ China Inland Mission และก็ ตอนท้าย ก็ยังบอกด้วยว่า เมื่อเร็วๆนี้มีเงินถวายเข้ามา สี่พัน ปอนด์ เพื่อใช้ในงานบุกเบิกการประกาศพระกิตติคุณในประเทศจีน และคริสเตียนชาวจีนพร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ความต้องการอันรีบด่วนคือต้องการมิชชันนารีใหม่ๆเพิ่มขึ้น ชายหนุ่มผู้เต็มใจจะเผชิญความยากลำบากในการบุกเบิกถากถางทาง ก็สามารถมาร่วมพันธกิจได้ บทความนี้เรียกร้องให้ผู้อ่านเงยหน้าขึ้นมองพระเจ้า และหยุดอธิษฐานจากใจจริงสักหนึ่งนาที ว่าขอพระองค์ทรงโปรดเรียกชายหนุ่ม สิบแปด คนให้สมัครเข้ามาในปีนี้ อย่างไรก็ตามครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกว่าผู้นำคณะแห่งนั้นกำลังล้มหมอนนอนเสื่ออย่างหมดหวังอยู่บนเตียงนอน และไม่ได้ให้รายละเอียด ว่าเงิน สี่พัน ปอนด์นั้นมาจากฮัดสันกับเจนนี่ ซึ่งเป็นเงินมรดกส่วนที่เจนนี่เพิ่งได้รับมา ต่อมามีผู้ส่งจดหมายถึงฮัดสันเพิ่มมากขึ้น และพระเจ้าทรงนำอาสาสมัครมาช่วยตอบจดหมายโดยไม่ได้มีการนัดหมายเอาไว้ล่วงหน้าเลย โอ้อัศจรรย์จริงๆ คนหนึ่งแวะมาช่วยตอน ตอนเช้า อีกสองคนโผล่มาช่วยช่วงช่วงบ่าย บางทีตอนเย็นมีชายหนุ่มมาช่วยทำบัญชี หรือตอบจดหมายให้เสร็จ เป็นอยู่เช่นนี้ติดต่อกันมาวันแล้ววันเล่า ฮัดสันไม่เคยสามารถตอบจดหมายได้อย่างสม่ำเสมอและทันทีทันใด เช่นในเวลา สมัยก่อนนะครับนะ เขากล่าวว่า มันเป็นช่วงชีวิตที่ผมมีความสุขที่สุด โอ้โห แปลกประหลาดเลยนะครับ มันเป็นช่วงชีวิตที่ผมมีความสุขที่สุด ในขณะที่ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากจะชื่นชมในพระเจ้า และเฝ้าคอยดูว่าพระองค์จะตอบสนองความต้องการของผมอย่างไร สิบแปด คนที่ ร้องขอจากพระเจ้าก็เริ่มทยอยเข้ามาในห้องนอนของฮัดสัน และไม่นานต่อมาเขาได้เปิดชั้นเรียนภาษาจีนข้างเตียง นอนนั่นเอง เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมของพระเจ้า แต่ละคนจะได้ออกไปทำงานยังประเทศจีน หลังจากนั้นเพื่อนคริสเตียนบางคนครับก็ร่วมใจกันอธิษฐานขอให้เขาหายป่วย และพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานนี้ ฮัดสันบันทึกถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ความจำเป็นที่ผมจะต้องนอนนิ่งๆยุติลงแล้ว ถ้าผมสามารถเดินเหินไปไหนได้ตามปกติ บางคนอาจจะคิดว่าการส่ง สิบแปด คนออกไปเป็นคำเรียกร้องของผม ไม่ใช่การทรงนำของพระเจ้าแต่เมื่อผมต้องนอนนิ่งๆจนกระดุกกระดิกไม่ได้เลยเช่นนี้ทุกคนย่อมเห็นได้ชัดครับว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้กระทำการนี้เองทั้งสิ้นนำคนหนุ่มต่างๆแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมาหาผมเพื่อเตรียมตัวออกไปประเทศจีนเราขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับท่านเป็นคนที่มอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทุกสิ่งที่เผชิญความยุ่งยากทั้งหมดในมุมมองที่เป็นบวกเพราะว่าท่านมั่นใจว่าพระเจ้าสามารถ ช่วยท่านและก็นำพาท่านให้การงานต่างๆที่ท่านกำลังทำอยู่ภาระหนักที่ท่านแบกอยู่จะประสบ พระคุณของพระเจ้าแน่ๆพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อจะเป็นผู้ตอบคำอธิษฐานและก็นำพาสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นแก่ การงานต่างๆแก่ตัวท่านและก็แต่แก่ทุกคนที่อยู่เกี่ยวข้อง โดยพระคุณของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้านะครับเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าที่ท่านฮัดสันนั้น เป็นบุคคลที่ มีความคุ้นเคยกับประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงนำพาท่านพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเตรียมทุกสิ่งไว้และเวลานี้ท่านป่วยจนถึงเกือบกับเป็นอัมพาตเลยทีเดียวนอนได้แต่นอนนิ่งๆเพราะกระดูกสันหลังบิด เบี้ยวไปแต่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้ท่านค่อยๆรักษาและเวลานี้แข็งแรง ขึ้นมากและท่านพบว่าในระหว่างที่นอนป่วยนั้นทำอะไรไม่ได้เลยแต่มีคนโน้นคนนี้มาช่วยและในที่สุดก็มี มิชชันนารีที่มาคุยกับท่านสิบแปดคนก็ค่อยๆทยอยเข้ามาพูดคุยด้วยแล้วก็เรียนชั้นภาษาจีนด้วยกันอัศจรรย์จริงๆพระเจ้ายิ่งใหญ่ขอพระเจ้าทรงโปรดสอนพวกข้าทั้งหลายที่ไว้วางใจและก็ มั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมทุกสิ่งขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งเหล่านี้สรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับมั่นใจเดินกับพระเจ้าสันติสุขอยู่ข้างหน้าแน่นอนครับพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในวิถีของพระองค์ขอให้ไว้วางใจพระองค์ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ